Honda Beat 110 จังหวะใหม่ของการขับขี่ที่เร้าใจ มันเป็นนิยามที่พูดถึงรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ของทาง Honda ที่เปิดตัวในปีพ.ศ. 2534 ช่วงต้นปี ซึ่งมันก็คือ Honda Beat นั่นแหละ โดยทาง Honda ได้จัดประเภทว่ามันเป็นรถสปอร์ตที่มีเครื่องยนต์ไม่เกิน 150 cc ก็เรียกง่ายๆว่ารถสปอร์ตขนาดเล็ก จริงๆ เรื่องนี้มันเล่าได้ว่าทาง Honda เล็งเห็นการเติบโต ในตลาดของรถประเภทสปอร์ตขนาดเล็กแล้วกัน ในช่วงเวลาที่ทุกค่ายรถญี่ปุ่นอ่ะไม่ว่าจะเป็นซูซูกิยามาฮ่าคาวาหรือฮอนด้ามีรถสปอร์ตขนาด 150 cc ที่แข่งขันกันอยู่อ่ะแต่จะมีคาวาซากิเท่านั้นที่ทำตลาดรถสปอร์ตขนาดเล็กอ่ะควบคู่กันไป ก็พูดกันตามตรงว่ามันก็เป็นโอกาสช่องที่แบบทาง Honda ได้เล็งเห็นแล้วกันสำหรับตลาดนี้นะสำหรับ Honda Beat อ่ะถ้าจะมองหาคู่แข่งในเวลานั้นนะปีพ.ศ. 2534อ่ะมันก็มีคาวาซากิเพียงเท่านั้นที่ทำตลาดรถสปอร์ตขนาดเล็กอ่ะควบคู่กันไป โดยทุกคนจะรู้จักกันว่ามันคือ Micro AR ซึ่งรุ่นสุดท้ายที่ทางคาวาซากิเปิดตัวมันคือเปิดตัวในปีพ.ศ. 2533 มันคือ AR Magnum LC พอในปี 34 ต้นปีปุ๊บอะ Honda ก็เปิด Beat ออกมาเลย แล้วก็พูดกันตามตรงอ่ะ ของสดใหม่อย่าง Beat อ่ะมันได้เปรียบทาง AR ที่ขายมาอย่างยาวนานจะแบบ 7-8 ปีแล้วอะก็คือทุกคนจะรู้จักก็คือ Micro AR ใช่ไหมคือมันเริ่มทำตลาดในปีพ.ศ. 2526 แล้วเลิกทำตอน 33 แต่ Beat มา 34 อย่างเนี้ยต้นปีปุ๊บอะของสดใหม่ทาง Honda ไม่เคยทำโมเดลนี้ขึ้นมาก่อน สดใหม่ work กว่าได้เปรียบกว่าอยู่แล้ว แม้จะพูดว่า Honda Beat เป็นรถโมเดลใหม่ที่สร้างขึ้นมาใหม่เลยนะ แต่ทุกคนก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าเครื่องยนต์น่ะมันหยิบยืมมาจาก Honda Nova แล้วก็มีการดัดแปลงปรับปรุงใหม่ มีหม้อน้ำทำให้แบบมีเครื่องแรงกว่า อะไรประมาณนี้ โดยสเปคของเครื่องยนต์ของ Honda Beat 110 นะก็คือเครื่องยนต์ 1 สูบขนาด 105 cc crankcase หรือวาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำสามารถทำแรงม้าสูงสุดได้ที่ 19 แรงม้า ส่งกำลังด้วยเกียร์ 5 สปีดไอ้เครื่องยนต์ของ Honda Beat เอาไปเทียบกับของ Nova ที่เป็น RS นะ แรงม้าจะต่างอยู่ที่ 5 ตัว ก็คือของ Nova RS จะอยู่ที่ 14 แรงม้า แต่ถ้าเป็นตัว Honda Beat ที่มีหม้อน้ำปุ๊บอ่ะกลายเป็น 19 แรงม้าเลย อันนี้ก็เป็นการที่ Honda เอาเครื่องยนต์เดิมที่มีอยู่มาพัฒนาต่อ แล้วก็เพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์ให้แบบเพิ่มขึ้นกว่าเดิม เครื่องยนต์มันพัฒนามาจาก Nova ใช่ไหมสเปคของพวกระยะชักลูกสูบอะไรเนี้ยเท่ากับของ Nova เลยแต่กำลังอัดไม่เท่ากัน แล้วก็คาร์บูเรเตอร์ของ Beat จ่ายด้วย Keihin PE 26 แล้วพวกอัตราทดของเกียร์ก็น่าจะมีมันก็มีการ set up ให้แตกต่างกันอย่างแน่นอน อันนี้ก็คือข้อมูลของเครื่องยนต์ของ Honda Beat 110 การจะทำรถออกมารุ่นหนึ่งอ่ะทางบริษัทอ่ะต้องไป research ข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมว่าผู้ใช้ต้องการรถอะไรประเภทไหนต้องการเครื่องยนต์เท่าไหร่ใช่ไหมซึ่งสำหรับ Honda Beat Honda ก็ทำโดยข้อมูลที่ทาง Honda เปิดเผยมา คือคนต้องการทางเลือกรถสปอร์ตที่เครื่องยนต์เล็กกว่า 150 cc มาใช้งาน ข้อดีก็คือมันราคาถูกกว่ากำลังอ่ะมันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วสำหรับ 110 cc แล้วก็ประหยัดน้ำมันทำให้เกิดเป็น Honda Beat ขึ้นมา การดีไซน์ออกแบบก็คือเป็นไปตามยุคสมัยนั้นแล้วกัน จริงๆ หน้าตามันอะได้รับอิทธิพลมาจาก NSR โฉมแรกก็คือ NSR 150R นั่นแหละ ก็คือเหมือนโดนย่อส่วนลงมา ไม่ว่าจะเป็นแบบไฟเลี้ยวอย่างเนี้ยมัน built-in เข้าไปในตัวรถแล้วทำให้ดูสปอร์ตใช่ไหมแล้วก็โช้คอัพหลังก็เป็นแบบเดี่ยวแล้วก็ต้องยุคนี้ก็คือรถสปอร์ตต้องโช้คเดี่ยวแล้วไม่มีทางเป็นโช้คคู่ได้แล้ว ท่อไอเสียก็เป็นทรง racing ต้องให้เป็นดิสเบรกหน้ามา แต่ข้างหลังยังเป็น drum อยู่อย่างเนี้ย Honda Beat โฉมแรกนะ มันมีหลายสีนะ แต่มันจะเป็นรถ half fairing นะ คือโฉมว่าน้ำไม่เห็นโชว์เครื่องยนต์ให้เห็นอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าโฉมถัดไปอ่ะโฉมเป็น Beat R อย่างเนี้ยเป็น full fairing หมดแล้ว ถ้ามองภาพรวมของ Honda Beat โฉมนี้นะ คือยังรู้สึกว่ามันยังกักอุปกรณ์อยู่ คือมันควรให้ดิสหลังมาตั้งแต่แรกเลย ไม่ใช่ไปให้เป็นดรัมเบรกมาก่อน ซึ่งเข้าใจได้ว่าทาง Honda พยายามทำรถให้มีราคาที่ต่ำพอประมาณเลย เพื่อให้กับกลุ่มคนที่แบบอยากได้รถสปอร์ตขับอะแต่งบประมาณไม่ถึง 150 cc ใช่ไหมก็เอ้ยก็มาเอา Beat แล้วกัน ราคาถูกกว่าอย่างแน่นอน โดย Honda Beat อะราคาเปิดอะ45,000แล้วก็มีบวกลบหน้าร้านประมาณ 500 พันหนึ่งโดยประมาณ ซึ่งราคาของ Honda Beat มันถูกกว่า NSR แน่นอนเลย ก็คือเอาง่ายๆอ่ะ ในปี 34 นะ ตัวเลือกของ Honda น่ะ ถือว่าเอาเรื่องพอสมควรเลย มีสปอร์ต 150 cc ขาย มีสปอร์ตรุ่นเล็กขาย มีรถสปอร์ตกึ่งครอบครัวขาย มีรถแม่บ้านขาย อันนี้คือ 4 รุ่นก่อนนะ แล้วก็มันมียิบย่อยนะอย่างรถสปอร์ตของครอบครัว มันก็มีเซลล่าที่แบบมันออกแบบให้ดูเป็นผู้หญิงขี่อย่างเนี้ยอีกถือว่า Honda มันมีความเขี้ยวพอสมควรเลยในยุคนั้น
Honda Beat โฉมแรกจะมีให้เลือก 3 สี 2 สไตล์ โดยเป็นแบบ monotone ก็แก่สีแดง เทา ดำ อีกสไตล์หนึ่งก็เป็น graphic design มันจะมีลูกเล่นเกี่ยวกับสติ๊กเกอร์เพิ่มขึ้นแล้วกัน แต่ก็มีสีแดงเทาดำเหมือนกัน
หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็น Beat R ซึ่ง Beat R เห็นอย่างชัดเลยว่าเป็น Full Fairing แล้ว ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวคร่าวๆของ Honda Beat รุ่นแรกแล้วกันในปีพ.ศ. 2534 ประมาณนี้ครับ